สวัสดีครับท่านกำลังรับชมร่ำไรbiker นะฮะวันนี้เราก็อยู่กับ CRF 300L พระเอกของเรานี่แหละ แต่วันนี้จะชวนมาเปลี่ยนล้อโมตาดนี่เห็นไหมตรงหน้าท่านนี่เลยเนี่ยล้อโมตาดแต่ว่าท่าน ที่เคยดูช่องนี้จะต้องบอกว่าเฮ้ยมึงทำไปแล้วนี่หว่าล้อโมตาดจะบอกว่าใช่ผมทำไปแล้วแล้วชุดนั้นผมก็ขายไปแล้วแต่นี่เป็นล้อชุดใหม่ ส่วนสาเหตุที่เที่ยวนี้ผมเปลี่ยนล้อทำไมก็ไม่ใช่ทำไมกลับมาทำโมตาดอย่างเดิมแล้ว ไอ้ล้อโมตาดชุดแรกผมขายไปทำไมก็เดี๋ยว เราเปลี่ยนแล้วเราไปคุยกันดีกว่าไป ก็ฮะกลับมาชมกันสาเหตุที่เปลี่ยนเลยดีกว่าเพราะว่า ผมว่าไอ้เจ้า CRF เนี่ยใส่ล้อโมตาดขอบ17แล้วอะ ผมว่าทรงมันไม่สวยนะ มันดูหน้าทิ่มๆล้อเล็กๆแค่ๆยังไงบอกไม่ถูก ทรงมันลด มันไม่เหมือนอะไรอะ CRF 250เนาะอันนั้นนะผมว่าทำโมตาดสวยอยู่ คราวนี้ก็เลยผมก็เลยขายกินไปแล้วแล้วก็เปลี่ยนใส่ล้อวิบากแต่พอเป็นล้อวิบาก วิ่งทางดำมันก็ ดิ้นอีกอะตูดมันจะสายๆดิ้นอีก ก็เลย เอาวะลองอีกทีกลับมาใช้ล้อโมตาดอีกทีแต่เที่ยวนี้ ล้อหน้าผมเลือกที่จะใช้นี่อันนี้ล้อหน้านะฮะผมเลือกที่จะใช้ขนาด19ขอบ19หน้ายาง เนี่ยผมเลือกที่110 80 19เพื่อที่อะไรมันจะได้ยังมีความเป็นทรงของรถวิบากอยู่ยางหน้าสูงกว่ายางหลังเนาะแล้วก็ยางหลัง นี่เส้นใหญ่เบิ่มเลย ยางหลังผมเลือก ที่เบอร์140 80 17นะฮะหลังเป็นขอบ17แล้วก็แน่นอนว่าเป็น tubeless ไม่ใช่ยางในทั้ง2ล้อแล้วร้านเดิมนี่แหละ MX Motor Shop คราวนี้ก็ เดี๋ยวเรา ใส่แล้วเราไปลองกันดีกว่าว่า ขออภัยนะฮะเสียงรถดังเดี๋ยวเราใส่แล้วเรามาดูอีกทีดีกว่าว่าทรงมันจะสวยกว่า17 17ไหมถ้าเราใช้ล้อหน้า19ล้อหลัง17ไปเดี๋ยวเราไปชมกันใส่แป๊บนึงครับ
หากเธอเข้าใจชีวิตเดียวได้ของคนใก บ้าง แค่หันมาสบตากันสักครั้งต่อวันแค่ไหน หรือเธอจะให้โอกาสเลขหมายสร้างความคุ้นเคย
โอเคฮะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ล้อโมตาดขนาดหน้า19หลัง17นะฮะ ทรงหน้าตาออกมาก็ ดูดีนะ ผมชอบ ยังคงมีความเป็นรถ วิบากอยู่เพราะล้อหน้าใหญ่ นะฮะ ล้อหลังเบอร์140ล้อโตสะใจเลย ก็เท่าที่ไปลองขี่มาประมาณ40โลก็ โอเคนะฮะ แต่ว่ายางยี่ห้อนี้ก็แข็งไปนิดนึง นอกนั้นก็โอเคแหละ ทำความเร็วได้ดีบนถนนดำแล้วก็ เกาะถนนดีเข้าโค้งก็โอเคอยู่ฮะ ถ้าใช้ในทางลุยๆเมื่อวานก็ลองลุยฝุ่นมาหน่อยก็ ผมว่าสอบผ่านนะ แต่ถ้าทางทุรกันดารเลยก็คงไม่ไหวแหละ ก็สรุปเลยฮะ ถ้าจะเปลี่ยน ล้อโมตาด เป็นหน้า17หลัง19ผมว่ามันก็สวยดีอยู่นะ ยังมีความเป็นรถวิบากอยู่สำหรับตอนนี้ก็ น่าจะเท่านี้แหละฮะ ตอนหน้ามีอะไรก็รบกวนติดตามรับชมด้วยแล้วกันครับสำหรับวันนี้ลาไปเลยแล้วกันครับ สวัสดีครับ